ครับผมวันนี้เรามี
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
แข่งกีฬาฟุตบอลนะครับของโตเกียวมิวสิคครับวันนี้
โชว์เพนกวินแล้วเหรอ
พร้อมตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้ว
ครับมี บูธอาหารมากมายครับผม จากบ้านฮักต่างๆครับ อันนี้จากบ้านฮัก
เอา
บ้านฮักเต้า
XL
ปีวิทย์ครับผมเป็น ไอศครีมโอ้ยยังครับผมไอศครีมที่หลายแนวแห้ง เรียกได้เลย
ข้าวก็ซื้อครับของ 25ครับได้
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณบ้านฮักพี่ปีวิทย์ด้วยนะครับผม
ผมเป็นเครื่องกินเลยเจ้าเสียหน้าหัวฮิปโปมานะ
ต่อไปครับเดี๋ยวภาพเบื้องต่อไปมี หลายแห่งครับผม
ปากเลยค่ะเด้อ
ไม่ได้มีแค่อย่างเดียวมี พี่แม็กครับผมได้ยังกินได้
วันนี้ขอบคุณ เจ้าภาพแม่ๆทุกๆบ้านนะครับ
กินข้าวหมูมันนี่หลายแห้งอันนี้สนับสนุนพี่เล็กแบนโซ่พี่น้อง
กับเขากับปลานะครับอิ่มน้ำสำราญนะ
โอ้อันนี้
ฟิว
ครับ
จากพี่เล็ก
ญี่ปุ่นยี่ใจ
แบนโซครับผมฟิวญี่ปุ่นมาทางนี้
ทั้งน้ำ ทั้งผลไม้ทั้งอาหาร
ฟิวญี่ปุ่น
การกินต่างๆนะครับ เจ้าภาพนะครับไผสีรวมลูกท่านกับมาเด้อพี่น้องเด้อ
หลายอย่างแนวครับผม ขอบคุณพี่เล็กแบนโซครับอันนี้ก็จะเป็นอาหาร
ตู้ด้านซ้ายนะครับจุดทำบุญ
ทีมงานครับผมเป็นข้าวกล้อง
ตักบาตร 109ด้านขวา
มื้อนี้ก็จะ
ทำบุญ
ปลาเวทหมูปลากับหมูกรอบกว่าพริกเกลือครับผม
ยินดีต้อนรับพี่แคนนะครับ
ศิลปินรับเชิญอันนี้ครับอันนี้เขาอันนี้พี่เล็กครับผม
นักกีฬาแกนมานะ
ของทีมงาน
บ้านนั้นบ้านนี่
อันนี้
ไม่ใช่แคนพี่รักแก่นพี่แคนสวย
อันนี้อะไรอ่ะ
จากไหนนี่ครับผม
ข้าวหน้าไข่เหรอ
น้ำ
เอาเกาหลีหรือเปล่า
จอแล้วครับจอแล้วขอบคุณครับ
อันนี้น้ำครับเป็นน้ำ
โอ้
บ่มีไปครับผมจากบ้านไหนไม่รู้
โตเกียวแซมเปี้ยนชิพ 2020
อ๋อบ้าน อาร์ต เอ้ยบ้าน
อันนี้โอเคเลย
ชอปเปอร์ครับอาร์ตเนาะ เบบี้ให้ชอปเปอร์ครับ
เข้าใจไหมพี่
บ้านแดนเซอร์ครับผม
เอาแล้วแบบฟูลไทม์
มี
ห้ามสะดุด
บ้านชอปเปอร์บ้านอาร์ตบ้านบอลแล้วก็พี่กีตาร์ครับผมสนับสนุนเครื่องดื่มกาแฟพร้อมอาหาร50ชุดครับ
ห้ามขาดตอน แท็กซี่เค
ไม่รวมชุดผู้บริหาร
12
บอกขาคือรอใช่ปะ
อันกองละเศร้าหาครับผม
นี่เหรอ
กองละเศร้าหา
สำหรับลูกท่านฟังนั่นเด้อพี่น้องตามมัธยาศัยเลยเด้
สองกองร้อย ฮะ
อย่ายเพชรอยู่กินได้แล้ว
เส้นบ่ได้
เส้นบ่ได้
กินแต่เศร้าย่ายเพชรแต่เศร้าได้แล้ว
เส้นบ่ได้ แต่โอนจ่ายได้
น้ำ
เศร้าคนเอาให้เศร้าสวมเศร้าปากอยู่ไอ้บ้าวเจ้าเงี้ยอยู่นี้ด้วยนะ
กองละเศร้าหา สองกองร้อย
ก็สั่นเอาไปก่อนเด้อ
กินเก่งหาย
อันนี้ก็จะเป็น
นะครับ
ผลไม้ครับผมผลไม้
นะครับพี่น้อง
จาก
แฮวเริ่ม
บ้านฮักแพงยูริ ลิคุนะครับผม
ผู้ใดเนี่ยเวทมาเบิ่งอยู่
สนับสนุน ผลไม้แช่เย็น
มาเบิ่งผ้าบานเท้าข้าวบอลดู
ครับผม ป๊าบ
เรื่องนี้
อันนี้สุดผู้บริหารผม
เขาเอา
มันเกิดบริหารแล้วมันหลายโพดที่ห้าออก
เมื่อเขาเกียร์
กินเพี้ยนแล้วเตะบอล
เมื่อเขาเกียร์บอล
เขาเกียร์บอล
ยังก่อน
คือเกียร์บอลดิแค่บ้าน
เกียร์เขา เกียร์เขาดีดี
ลูกๆเต้าๆกันอะไร
ข้าวญี่ปุ่นก็เอาไว้ให้บอสอีก2 ถุงนะคะ10 กล่อง ข้าวญี่ปุ่นอ่ะ
บอลรถ
ศิลปินรับส่งรับเชิญก็
แม่ก็แยกไว้เพิ่นอยู่
บอลลดน้ำหนักอยู่
ศิลปิน
ก็แยกไว้
นายเซอร์ไพรส์ก็มีอยู่นะไม่ได้ขึ้นโปสเตอร์ก็เยอะอยู่นะ
ว่ามันศูนย์อาหาร
แยกไว้ให้สอง
เจ้าเจติ๊กมากไปเสียดาย
เอาอัน
เจติ๊กมาก
เฮ้ย
สิมากมึงนี่นะเจติ๊กมาก
กระเทียมข่อยว่า
แต่บอลเราว่าเราลดหุ่น
เปิดรถให้ในนาทีสิเปียเสีย
คือสิกินบ่ได้ดอกเนาะ
ไม่ได้ดอกห้ามกินเบิร์ดละ
มันลดหุ่นก็สิเป็นเงาละบาดนี้
เนียน
เออ บอสสิลดหุ่นป่ะครับ
บอสอาหารกับมันมากินปกติแต่ว่าคือบ่กิน
นั่น
มึงเสียกูแดกเขากูสิเห็นเอายังเห็นงาน
กะลดหุ่นคือว่าสิลดหุ่นหมู่บ้านกับพวก
กูลดหุ่นอยู่แต่ว่า
ถุงยางเด้อ
บ่กินเขากูตายพอดี
เออ
เอาตามมาหุ้นมาอ้วน
ยาแต่เขาได้กินเขาเอาถือไว้แล้วไปเปลี่ยนชุดก่อน รีวิวนั่นนี่บ้านยัง
มันอย่างมันมาถึงดาวก็เลย
บ้านนะก่อน บ้านอันยัง
ฮะ
บ้าน
ตำจากบ้าน
บ้านแดนรวมบ้านแดนหรือเปล่าครับ
เช็ค เช็ค
รวมบ้านแดนครับผมขอบคุณครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเป็นรวมบ้านแดนแต่มันหลายอย่างใช่ไหมคะอ๋อ